น้องเพิ่นครับ น้อง ฮะ น้องทิพย์กับน้องปา นี่ ในอนาคตบ่แน่ครับ อาจจะได้เป็นนางเอกเราไปบ๊ายบาย กินให้แซ่บๆเด้อ
ค่ายเครื่องอะไร
แต่ว่าก็บ่ต้องกินอิ่มเด้อ เดี๋ยวมากินกับอ้ายอีกรอบค่ำ
มาอีกรอบ
<laughs> โอเคไปบาย
บ๊ายบาย มาเที่ยวแบบ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนครับ นี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่ง อี พี หนึ่งครับที่อ่าได้มาอยู่
ต้องมาเอง
เมือง ท่าโทมครับ เมืองท่าโทมแขวงไซสมบูรณ์ครับ รู้สึกว่าอากาศสิ
หนาวเย็น
เริ่มมีลมเข้ามาแล้วครับ มื้อแลงน่าจะหนาวแน่นอนครับ มามื้อแรกก็พอสมควรครับ ก็เย็นๆเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆครับ แต่มื้อแลงน่าจะ
ชาเขียวนมเย็นอย่างนี้เด้อ
น่าจะหนาวแน่นอนครับ ตอนนี้ผมมาแวะกินข้าวกินน้ำครับ ร้านเพิ่นกำลังเปิดได้มื้อนี้มื้อที่สามเพิ่นว่า
ตาไทยยังไม่ได้ต้มหมด
มื้อที่สามเพิ่นว่า จักแม่นบ่จักเพิ่นเว้าเล่นหรือเว้าหยังก็บ่จักคือกัน บรรยากาศดีๆครับ ริมทุ่งริมท่า อันนี้บ้านหยังเอ่ยนี่
นาศก
บ้านนาส่ง มาแวะกันได้ครับเลย
เมืองท่าโทมแขกใจสมบูรณ์
บ้านนาส่ง เมืองท่าโทมแขวงไซสมบูรณ์นะครับ มาแวะอุดหนุนเพิ่นได้ครับก็มีข้าวเปียก มีเฝอ มีน้ำ มีใน มีอ่า เครื่องดื่ม เพิ่นว่าเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงแม่นบ่ ลองลองมาเบิ่งครับ ผู้ใดที่มาเล่นมาเลาะแถวนี้ มาหากินกันได้ ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ แวะกินข้าวกินน้ำครับ ตอนนี้ก็มีอ่าต่างชาติมาแวะอีกครับ เพิ่นบอกว่าเป็นออสเตรเลียบ่ ออสเตรีย มากินข้าวกินน้ำครับ มากินน้ำกินกาแฟคือกันครับ ก็ก็ถ้ามีนักท่องเที่ยวหลายหลายก็จะเป็นการดีนะครับ ก็จะเป็นแบบว่า
บ่ไทยฝรั่งเด้อ
<laughs> บ่กล้าถ่ายเขา
ว่าสิแล้วแม่นเราต้องรับอนุญาตก่อนเราถ่าย
อืม แม่น มันเขาบ่คือเราเดะ
นี่เราเราก็ขอเด้ขอถ่ายรูปได้บ่ขอโปรโมตได้บ่
อา อืม
นี่ได้ของฝากอีกแล้ว
ได้ของฝากอีก
ออสเตรเลีย
ออสเตรีย สองโตเลย
เข้ามานำแมปเด้นำพวกที่ว่า
อา เขาเขาปักหมุดให้เดะ เขาก็มาเดะ มันมีฝรั่งมาปักพวกนี้มันจะมาตามกันเลยเดะ
แม่นปักหมุดให้แม่น แม่นก็
ข้อยสังเกตเวลา หรืออยู่ไสก็ช่างไปหม้องท่องเที่ยว ถ้าเกิดร้านใดที่ฝรั่งเข้าปึ๊บ มันจะเข้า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  มันจะมาตามกันเลย ถ้าพวก
แม่นเขาจะบอกว่าเฮ็ดหยังได้แด่อิหยังแด่อิหยังแด่
พวกมันมาเที่ยวอะ อืม แต่มันจะ มัน มันจะมาตาม
ตามกันเลย
ที่พวกมันปักหมุดไว้อะ
แม่นแม่นก็
มันจะเบิ่งในแผนที่ว่าปักปักปักแล้วมันก็จะมาเลย
เขาถามว่า รู้ได้จั่งใดว่าซั้นเขาก็เบิ่งแมปว่าซั้นแล้วเข้าไปเบิ่งเพจโอ้
แม่น ขนาดคือข้อยไปทางท่าแตงโฮมสเตย์แบบบ้านบ้านเลยล่ะ
แล้ว
ร้างร้างอะ มันก็ยังไปกันเดะ
เรา เราบ่ได้เฮ็ดใด
มันก็ตามกันมาตามกันมา
ฝรั่งสองคนน่ะเฮ็ดเฮ้อ
อาเขาเฮ็ดให้แม่น มัน
ตั้งให้เรา
คือมันมีคนหนึ่งปึ๊บ ไปแล้วมันสิตั้ง มันสิไปตามกันเลยฝรั่งอะ
บัดนี้โกกับบักกิกี้
อ่า มันสิตามกันเลยบัดนี้ ถ้ามันมา
โตโตได้กินข้าวอยู่บ่เคยโตมาจอยแต่เคยฮะ
มาหลายหลายเจ้าสิเออ นี่นะครับ อ่า
เกิดมาเท่าแขน
ถ้าเกิดมีนักท่องเที่ยวเข้ามาก็สิได้พอแบบว่า
แม่นบ่
อ่า การค้าการขายการนั้นการนี้ก็สิได้พอได้
แม่นก็ยังว่าเขายังว่าเขา
อ่าพอได้ค้าได้ขายนะครับ บ้านเมืองก็สิแบบ
เขาก็บอกว่า
อืม
ช่วยเราว่าซั้นอ่าให้ให้ที่พักนั่นโน่นนี่นะ
อา อา
แล้วเขาเขาว่าเขาสิเฮ็ดให้
เฮ็ดโฮมสเตย์ติ
โฮมสเตย์
อา
แบบโฮมสเตย์
อา
เพราะว่า
แต่พื้นที่เรามันบ่หลายแรงเนาะ อืม
ตอนแรกเขาไปนอนอยู่พุ่น
อา
แล้วพวกกันตำรวจพวกกันบ้านแล้วเราไปแปะสองคนนั่นน่ะ
อา อา
ไปแล้วเพื่อนอนซาทรายเพื่อไปนอนตั้งแคมป์นอนอยู่แคมป์แคมป์น้ำน่ะ
อาบ่ให้ไปทั่วทีป อือ
ย้านบ่อันตราย
อา ๆ
แล้วเราก็เลยเขาไปต้อนเราไปแปแล้วเราก็เลยน้องก็เลยไปต้อนแล้วเขาเจ้ามานี่เขาจะนอนนี่
อา อืม ให้เขานอนในขอบเขตเรานี้
เฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำเขากินแม่นเขานอนซักเครื่องซักหยังเขา
โอ้ แสดงว่าพวกข้อยมานอนนี่ก็บ่มีปัญหาติซั้นนี่
บ่เป็นหยังเจ้าตั้งแคมปิ้งได้
พวกบ้านเมืองเขาก็บ่ได้ว่าหยังล่ะวะ
บ่เป็นหยังเราก็อยู่ในกลุ่มคือกัน
อ๋อ เจ้าก็อยู่ในกลุ่มคือกัน
เออในกลุ่มคือกันเรามีกล้องแด่แล้วเราก็แจ้งเขาเรามีเบอร์เขาทุกอย่าง
อา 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 ว่ามีนักท่องเที่ยวมาจั่งซี้เนาะ
บ่เป็นหยัง สามารถสามารถเฮ็ดแบบเป็นแคมปิ้งได้
อา
ถ้าผู้ใดสิแคมปิ้งก็นอนฟรีได้บ่เป็นหยังห้องนอนห้องน้ำฟรี
อา ก็ก็ฝากด้วยครับ ฝากด้วยครับ ผู้ใดที่ผ่านไปผ่านมาครับผู้ใดที่
เออห้องแอร์ก็ได้
แวะใช้บริการกันได้ครับหรือว่าผู้ใดที่แบบอยาก
ห้องแอร์ห้องแอร์ก็เราก็สิสร้างขึ้นไปต้องเฮ็ด
ชิลชิลว่านๆเล่นๆไปนี่ คือผมมานี่ก็บ่ได้
สะอาด
บ่ทันได้ไปไสเลยตั้งแต่เช้า <laughs> บ่ทันได้เวียกหยังเลย มากิน กินเฝอแล้วก็นั่งตัดคลิปไปเรื่อยเรื่อยแล้วก็บ่ทันได้ไปไสเลย
จักบ่ได้สิพาไปไสบัด
<laughs> อากาศมันเย็นดี เดี๋ยวสิไปอีกจักหน่อยอยู่
จังว่าแหละ ต่อไปก็สิสะดวกสบายกว่านี้หั้นนะ
อืม
อืม
ค่อยเป็นค่อยไปล่ะเจ้
แม่นแล้วแต่ว่า
อืม
แล้วแต่เลยอยากตั้งแคมปิ้งนี่ก็ฟรี freedom ฟรีเลยแบบว่าบ่ต้องเสียเงิน
อืม อืม เลาก็เว้าภาษาอังกฤษได้ครับ มันก็ ก็นักท่องเที่ยวต่างชาติมาก็จะง่ายแหน่จักหน่อยครับ คนไทยมาก็ง่าย คนลาวมาก็ง่ายครับ
ง่าย
อืม
มีแต่คนจีนแหละยุ่ง <laughs> บ่รู้เรื่องเขาอะ
<laughs> เว้ากันบ่รู้เรื่อง
ค่าขนมเป็นนางเอก YouTube บี้เพิ่นมาแต่ไทย YouTube บี้กันขึ้นหาตัวพอดีบ่มีเบอร์ตัวน้อย
ใส่เสื้อก่อนใส่เสื้อก่อน ใส่เสื้อก่อน
YouTube บี้แต่งกินครัวกินเป็นนางเอกน่ะเขาได้ยูทูบเบอร์น่ะ
ยูทูบ ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ นางเอกเป็นนางเอกได้บ่
เอาอยู่นี่พุ่นน่ะ
เป็นนางเอกได้บ่
มันท่าอยู่นี่เลย
อา อ้าย อ้ายสิตำบักหุ่งให้กินนี่นะ
แต่
เอาบ่
เราก็สิให้
เอาบ่เอาบ่
ตัวได้ให้เงินตัวได้
อ้ายตำบักหุ่งสู่กินนี่นะ
มาแล้วแม่
ถถามกันก่อนน้องหล้าชื่อหยังลูก ชื่อทิพย์ เสียดาย เสียดาย เสียดายเด้อ้ายมีลูกแล้ว
โชคดีมันบอกว่ามาปุ๊บมาปั๊บเลยหน่อย
นี่ๆเดี๋ยวๆ อ้าย
เออแต่งตัวงามมาพอดีบ่เป็นอย่างให้อายใช่ก่อน
อ้ายอ้ายถามก่อนหน่อยหนึ่ง ลูกอ้ายกับอ้ายหน้าตาคือกันบ่ <laughs> น้องทิพย์
โลกคือกัน
ฮะ
รอคือกัน
หล่อคือกัน อุ๊ย สรุปแล้วพ่อมันหล่อแม่นบ่ พ่อเสื้อเหลืองๆนี่เดะ
ขอบใจ
เอ้ย เจ้าเดะ งามบ่
มาเลยมาช่วยกันแน่
อ้า เป็นหยังสิบ่งามน่ารักปานนี้
ให้คลิปคนที่ให้เงินก็
น้องทิพย์เว้ย
ไปกันเลยสู้
อึ๊บเอาหัดอุ้มลูกไว้เบิ่งดู
ไปอันนั้น
ไปกันเลย
หัดอุ้มลูกไว้เบิ่งดู
โอ้ไปมาก่อนไปมาคือมาได้
บ่ร้อน
เอ้
เบิ่ง
ย
บ่ร้อน
คือบ่คือบ่
ให้เรานั่งตากห่มเลยเนาะ
น้องทิพย์เว้ยอ่ารักขนาดสิไปไสต่อ
มาแม่มาห้องมาแม่
ว่าสิไปกินตำนำหมู่
จะเลิกไปเยี่ยมมันเลย แต่กันที่ป้ากันนั้นไปเฮ้อแล้ว
อืมว่ามันสิมาอยู่นำใจอ้าย <laughs>
น้ำดื่ม
น่ารักบ่พี่บ้านจะว่า
น้ำกับน้ำปั้น
น่ารักแล้วเนาะ
เออ
น่ารักเมื่อเฮือนบ่
มาแม่
น่ารักษาไว้โอ๊ย
กินน้ำปั้นบ่
ซื้อน้องหยังเกาะเราซื้อน้องหยัง
บ่เฮาว่าสิไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวน้อยค่อยไปก็ได้เออที่ป้ากันไปอยู่คือเคอนี่มาแม่ละ
ปั่นให้เราแก้วนึงปั่นให้เราจอกนึงเดี๋ยวอ้ายเลี้ยงน้ำปั่น
กินน้ำ
เนาะ
ซื้อซื้อน้องหยังอีล่ะ
ปั้นก่อน มาแม่น้ำก่อน
คือที่
น้องทิพย์
น้องทิพย์
กินน้ำปั้นจะค่อยไปอยู่คือเคอนี่
โอ้น้องทิพย์
เดี๋ยวอ้ายเลี้ยงน้ำปั่นเด้อ จอกนึงเด้อค่อยไปเด้อ
เออไปเลยไป
ได้ล่ะ
ไปพูดอีล่ะ
เนี่ยพิธีมอบจะดีก็
เห็นบ่เห็นบ่
เอาเด้อ
เอาให้เขาจับเหรอ
มานั่งอยู่ ร้านค้าเพิ่นครับมากินเฝอตั้งแต่เช้าบ่ทันไปไสเลยบรรยากาศดีดีครับ ผมก็นั่งท่าด้วยความหวังว่าสิพ้อแนวสวยๆงามๆบัดนี้ก็ได้พ้ออีหลีสมใจแล้ว
อืม
ก็พอดีเลย นี่เลี้ยงน้ำน้องเพิ่นครับ น้อง ฮะน้องทิพย์ กับน้องปา นี่ ในอนาคตบ่แน่ครับอาจจะได้เป็นนางเอกเราครับกดติดตามไว้เลยผู้ใดบ่ทันได้กดติดตามครับผู้ใดที่กดติดตามแล้วก็ท่าเบิ่งเลยครับสองคนนี้
พิกัดคืออยู่นี่แหละจะมานำนี่เลย
ก็เดี๋ยวก็จะมีคอนเทนต์ต่อไปกับน้องๆเพิ่นครับคอนเทนต์นี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเพราะว่าน้องๆเพิ่นฟ้าวไปธุระครับเห็นเพิ่นแป๊บเดียว น่ารักขนาดเลย เดี๋ยวพ้อกันใหม่ครับไปบ๊ายบาย
บ๊ายบายนะผู้สาว ไปตำหงเจ้าสิคายเครื่องนะ
ใจเด้อ
โดยโดยโอเคเจอกันนี่ล่ะ
เฮ้ยกดติดตามก่อนค่อยไป
ไม่เนอะเจ้าค่ะ
ไปบ๊ายบาย กินให้แซ่บๆเด้อ
คายเครื่องอะไร
แต่ว่าก็บ่ต้องกินอิ่มเด้อเดี๋ยวมากินกับอ้ายอีกรอบค่ำ
เย้
<laughs> โอเคไปบ๊ายบาย น่ารักขนาดครับก็ถือว่าอัธยาศัยดีครับเป็นกันเองดีมาพ้อน้องก็แบบว่าก็คุยนำดีเว้านำดีแล้วก็เพิ่นบอกว่าเพิ่นก็เห็นคลิปอยู่ว่าซั้นเพิ่นติดตามอยู่พอดีเลย เดี๋ยวจะมีโอกาสอ่าถ่ายทอดให้เบิ่งตอนต่อไปความน่ารักของน้องๆครับ ไปท่าเบิ่งท่าติดตามชมครับสำหรับ อี พี นี้คอนเทนต์นี้เดี๋ยวผมก็ไปเลาะนิดนึงครับเลาะหน่อยนึงแล้วก็เดี๋ยวกลับมาครับสาวๆบ้านนี้หลายแฮงเว้ย ได้กินขนมผู้ละห่อดีใจขนาดเลย ลองเว้าเบิ่งสบายดีเว้าพร้อมกันเว้าได้บ่
เอามึงดูสบายดี
สอืมน่ารักขนาดเลยครับ
ว่าเป็นภาษาไทยมึงดูสวัสดีว่าจังไดวะ
ส
สวัสดีค่ะ
อืมเป็นอีกต่างหาก
ภาษาอังกฤษเลย ภาษาอังกฤษ
อ้าวเก่งแฮงเว้ย
นี่สอนเลย
เอาเริ่มใหม่เริ่มใหม่เด้อเดี๋ยวเราสิบอกว่า อ่า ภาษาลาวภาษาไทยภาษาอังกฤษเด้อเราสิบอกทีละอย่างเด้ออ่ะ เอาสบายดีภาษาลาว
สบายดี
อ่าภาษาไทยบัดนี้
สวัสดีค่ะ
อืมภาษาอังกฤษบัดนี้
ฮา
เอ้ยตบมือเออเก่งเลยป๊าดเด็กน้อยบ้านนี้ซื้อบ้านยังก่อบ้านเจ้านี่
นาทรง
บ้านหน้าส่ง บ้านหน้าส่งครับ
เมืองท่าโทม
เมืองทาโทม
แข่งไซสมบูรณ์
แขวงไส้สมบูรณ์ห้านยังก่อนี่
อ่าน อ่าไม่คำหุนซา
ไม่ค่ำ
ซานมเออฮะ
ไม่ค่ำหุ่นสาซานมจัก
ซา
ซานม
เออ
อืม
ร้านซา
กะ มาแวะเวียนกันได้ครับผู้ใดที่ผ่านไปผ่านมาเส้นทางระหว่างอ่าทาโทมไป
ซักแห้งนำไหม
ไปเวียงทองบ่ทาโทมไปเวียงทองบ่แม่นบ่
ไปเวียงทองนั่นแหละบ่แม่น
ทาโทมไปเวียงทองเฮ้ย
บ่แม่น
มันไป
ไปเชียงขวาง
สามารถที่จะไปไส้สมบูรณ์ได้ไปเชียงขวางได้ไส้สมบูรณ์นี่เลี้ยวซ้ายเนาะ
เลี้ยวซ้ายเอ่ยไกลสิฮอดแยก
อืม ก็เป็นเส้นทางผ่านครับถือว่าเป็นเส้นท่องเที่ยวอีกเส้นหนึ่งที่อ่านักท่องเที่ยวก็มักมากครับเมื่อกี้ก็จะจังที่เห็นแล้วครับก็มีชาวต่างชาติมา แวะมาเวียนอยู่เรื่อยๆครับมาแวะมาเวียนอยู่เรื่อยๆก็ฝากมาอุดหนุนเพิ่นได้ครับมาแวะกินน้ำกินในเพิ่นก็เป็นกันเองดีน่ารักดีแล้วก็ ผู้คนก็รู้สึกว่าจะอัธยาศัยดีครับ
ไว้ฟงไฟ
ไปบ๊ายบายไปเลาะก่อน
สะดวกสบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบใจที่แม่ลูก Thank you so much ภาษาลาวภาษาไทย
อ่าเก่งครับวะ
เอาเป็นภาษาลาวหรือภาษาไทยภาษา
อืม ขับรถออกมาจากหมู่บ้านครับก็จะมาเห็นตูบอยู่สองฝั่งทางผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็น ร้านขายเครื่องหรือว่าร้านขายของของชาวบ้านนะครับ ในช่วงฤดูน่าจะเป็นฤดูที่ฝนตกใหม่มั้งครับเพราะว่าฝนตกใหม่พวกพืชผักพวกกบพวกเขียดพวกกุ้งหอยปูปลาหรือผลไม้มันก็จะออกหลายครับ สองฝั่งทางนี่ครับบ้านนาส่งครับเมืองท่าโทมแขวงไซสมบูรณ์ครับ ฝั่งซ้ายถัดไปก็จะเป็นอ่าเป็นน้ำเงียบครับน้ำเงียบเขาบอกว่าน้ำเงียบคนในพื้นที่ ขวามือก็เป็นบรรยากาศทุ่งนาครับแต่ว่าก็แล้วเบิดแล้วครับเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วเรียบร้อยแล้วครับถัดไปก็เป็นเทือกเขาอันสวยงามเลย โอ้ยเทิงๆก็ยังมีคนไปเฮ็ด ไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนอยู่เด้ครับเทิง คือว่าล่ะครับพื้นที่มันน้อยครับก็เป็นเรื่องปกติธรรมชาติธรรมดากับการเพาะปลูกก็ต้องอ่าอาจจะมีบ้างอยู่บนเขานั่นนี่ก็จะมีบ้างครับ แล้วเดินทางต่อไปเรื่อยครับเห็นเพิ่นบอกว่าจะมีขัวหรือว่ามีสะพานวิวก็งามพอสมควรครับไปทางหน้านี่ครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ อ่ามาฮอดป้ายแล้วครับ ป้ายบอกทางครับเลี้ยวซ้ายไซสมบูรณ์ตรงไปเชียงขวางแปดสิบลักครับบ่ได้ไกลแฮงนะครับเชียงขวาง อยู่ใกล้กันละเฮาสิฮอดเชียงขวางอีกแปดสิบลักครับ แต่ว่าผมบ่ได้ไปเด้อครับบ่ได้ไปผมก็จะพามาเบิ่งเล็กๆน้อยๆเบิ่งขัวจักหน่อยครับเพราะว่ามันเข้าข้างที่จะค่ำแล้วครับ เดี๋ยวมันไปไกลที่พักเดี๋ยวอาจารย์บ่มีที่พักครับเพราะว่าเฮาก็บ่ได้ชินเส้นทางนะครับ แล้วก็ทางเลี้ยวขวาไปเอ้ยเลี้ยวซ้ายไปไซสมบูรณ์อีก บอกตรงๆเลยว่า บ่เคยไปครับ อ๋อ สมเป็นเมืองท่องเที่ยวสมเป็นเมือง แดนงามครับงามอีหลีครับ ขัวน้ำเงียบ ขัวน้ำเงียบเพิ่นว่า สุดยอดบรรยากาศเลย เออ อ๋อ ขอโทษขอโทษโอ้แต่เก่านี่เป็นสะพานแขวนนี่ครับนี่แต่เก่าเป็นสะพานแขวนตัวเก่าๆเลยครับนี่เขาเฮ็ดขึ้นใหม่ตัวนี้ สามารถที่จะรถยนต์สัญจรไปมาได้แล้วก็เฮ็ดทางใหม่เลย ฝั่งขวามือนี่เป็นสะพานแขวนแบบเก่าเลยดั้งเดิม เดี๋ยวพาเบิ่งครับหน่อยหนึ่ง อา สุดยอดเลยครับ สะพานแขวนน่ะเขาก็บ่ได้รื้อเดะครับบ่ได้รื้อเดะครับ เอาไว้ก็เป็นตาเบิ่งอีกแบบหนึ่งนะครับเชิญชวนทุกๆคนนะครับมาเที่ยวครับแขวงไซสมบูรณ์สปป.ลาวครับน่าเที่ยวครับน่าเที่ยวเส้นทางท่องเที่ยวผมว่าหลายคนอาจจะเคยมานะครับหลายคนที่ยังบ่เคยมาก็เชิญชวนนะครับชวนเชิญชวนเลยทุกๆคนเลย เชิญชวนมาเที่ยวกันได้ครับ อ้าวเห็นสามสาวอยู่ทางหน้าทำท่าหยอกเบิ่งก่อนนะจักหน่อย พอได้ยิ้มพอได้หัวไปนำกัน จ๊ะเอ๋สบายดี รถเป็นหยัง ฮะ บ่เป็นนี่หมายความว่า บ่ได้เป็นหยัง มาพ้อสามสาวอยู่ปลายขัว พอดีเลยบ่ไปไสเลยปิดคลิปอยู่นี่เลยครับบรรยากาศดีๆ เมืองท่าโทมอันนี้ยังอยู่ในท่าโทมอยู่บ่ล่ะ ยังยังอยู่เมืองท่าโทมอยู่บ่ตอนนี้ ยังขึ้นท่าโทมอยู่ถ้าไปเชียงขวางจากหลักเอ้ยไปอันนี้ไหมไซสมบูรณ์
บ่รู้
บ่ฮู้เฮานี่ชนเผ่าหยังนี่ ฮะ ฟังฟังความลาวออกอยู่เนาะ <laughs> อยากอายขนาดเลย
อายน้องอยากอาย
เอาแม้บ่าวไทยก็ได้
ฮะ ปากแห้งหมดแล้วเว้าหลาย
<laughs> บ่าวไทยปากแห้งนะครับ
ปากแห้งเว้าหลาย
นี่ก็อยากอายอยากอาย กระดอกกระเดี้ย เดี๋ยวพามาเบิ่งบรรยากาศย้อนทางหลังครับนี่ แบบงามเลยครับ เทิงๆก็จะเป็นทางขึ้นไปขึ้นไปน่าจะเป็นทางที่เขาเฮ็ดอ่าไฟฟ้าครับขึ้นไปเรื่อยๆเขาน่าจะไปซ่อมแปลงไฟฟ้าครับ ไปบ่ไกลครับรอบก่อนนี่ผมเคยไป อ่าเชียงขวางครับเคยไปเชียงขวางครับย้อนกลับไปเบิ่งคลิปเก่าก็ได้ครับไปกับบ่าวแม็กเลาะตลาดตะลีรอบนี้ก็ได้มาผู้เดียวถือว่าสุดยอดครับสุดยอดแบบประทับใจขนาดเลย ขับรถกลับคืนแล้วครับบรรยากาศแบบสู้สวยงามแฮงครับบ้านเพิ่นอากาศดีๆครับวิวงามๆวิวสวยๆครับ บวกกับวิถีชีวิต แบบดั้งเดิม กับแบบสมัยใหม่ปะปนกันไปครับ อืม อ้าวสามสาวยังบ่ไปอยู่ <laughs> มันติด ติดบ่ได้บ่ <laughs> อยากอาย ไปยังอ้ายติดให้บ่รถหั่น มันบ่ได้บ่มันได้บ่ มันบ่ได้บ่ อ๋อไปได้อยู่ น้องมันครับคือยันรถคือสิบ่ติดนี่แหละไปได้ไปได้ครับบ่ติดจักเทื่อรถเพิ่น <laughs> สาวน้อยครับมาเล่นครัว โอ้สุดยอดบรรยากาศอากาศดีๆครับอากาศเย็นๆแดดลมลมตกครับยามมื้อแลงครับ อ่ะครับทุกคนครับผมก็ขออนุญาตปิดคลิป ตรงนี้เลยก็แล้วกันครับ ขัวน้ำเงียบครับข้ามไปไซสมบูรณ์ครับระหว่างเมืองท่าโทมเข้าไปอ่าไซสมบูรณ์ครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับฝาก อี พี ต่อไปครับถ้าติดตามชมครับก็จะมีเรื่องเล่าวดีๆระหว่างทางให้ทุกๆคนได้เบิ่งครับ ขอบคุณทุกๆคนครับ